สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมต้นคุงนะครับคนเดิมและเกมที่เราจะมารีวิววันนี้ก็คือ Ragnarok Crush นั่นเองนะครับโอ้โฮ พูดถึงเกมเมอร์ของชาวไทยนะครับไม่มีใครที่ไม่รู้จัก Ragnarok นะครับและเจ้าตัว Ragnarok เนี่ยก็คือทำมาแล้วหลายเวอร์ชันนะทุกคนคือเราน่าจะเคยเห็นกันมาแล้วว่าทั้งเวอร์ชัน PC แล้วก็เวอร์ชันของเกมมือถือนะครับแม้แต่ตัวเกมมือถือเองเนี่ยก็ทำหลายแบบมากนะครับและตัวที่เราจะมารีวิววันเนี้ยเป็นแนวที่ยังไม่เคยมีนะทุกคนถือว่าเป็นแนวใหม่เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวตัว gameplay นะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูพร้อมกันทุกคนนะครับว่าตัว gameplay มันเป็นยังไงนะครับไปแล้วเราก็ลุยกันเลยดีกว่านะครับทุกคน โอเคและนี่ก็คือตัวหน้าต่างของเกมนะครับเดี๋ยวพี่ต้นจะกดเริ่มเกมนะแล้วก็พาไปดูกันว่าลักษณะของ gameplay มันเป็นยังไงนะ นี่ interface เกมเป็นไงน่ารักเปล่า กระตุกนิดหนึ่งโอเคครับ เห็นหน้าตาแบบนี้แล้วนะครับหลายๆคนก็น่าจะแบบอ๋อเลยใช่ไหม นี่แหละครับก็คือแนวเกมของ Crush นั่นเองนะครับก็เป็นการเรียงนะครับตัว เขาเรียกว่าอะไร ใครน่าจะเคยเล่น Candy เปล่าอันนี้เราก็เหมือนเรียงตัวฮีโร่ของเรานั่นเองนะครับแล้วเขาก็จะแปลงร่างนะเดี๋ยวพี่ต้นจะลองสาธิตการเรียงให้ดูนะครับแต่ตอนนี้นะตัวตะบองเพชรเห็นไหมเรียงนี่เป็นไงล่ะก็คือถ้าเราเรียงให้ได้ครบ3ตัวนะครับมันก็จะ แปลงร่างนะครับอัปทุกเลเวลนะครับแล้วก็ จำนวนในการเดินของเราเขาก็จะมีกำหนดไว้เห็นตรงมุมซ้ายบนเปล่าเนี่ยจำนวน9ในการเดินนะทุกคนเมื่อเราเรียงครบ เดินครบนะครับ monster ก็จะออกมานะครับ monster เนี่ย มันจะมาเป็น wave นะทุกคนเห็นเปล่ามันจะมีวันที่1 2 3นะครับ ยาวไปจนถึงวันที่10เลยนะในช่วงแรกมันก็จะน้อยหน่อยนะครับอันนี้พี่ต้นเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ โอเคว่าแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะลองสลับให้ดูนะครับเหรียญตัวนี้นะครับถ้าเรียงแล้วมันก็จะมี buff ให้เราเลือกด้วยนะเห็นไหมมันก็จะสุ่ม buff มาให้เราเลือกอยู่3ตัวนะครับแล้วก็ ไอ้เจ้า buff ตัวเนี้ยมันก็จะมีความแรงของมันนะแบบ buff ทั่วไปก็จะเป็นสีเขียวใช่ไหมล่ะแล้วก็ถ้าเป็นสีฟ้าก็จะแรงขึ้นมานิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะมีความยากของตัว buff นะ ทีนี้เดี๋ยวพี่โต้จะเลือกเพิ่ม9แล้วกันนะครับเพราะว่าช่วงแรกเราก็ อยากจะ อัปตัวเยอะๆหน่อยนะครับ เกมมันเล่นไม่ยากนะทุกคนบอกเลยนะครับบางคนเห็นเกมแบบนี้แล้วแบบโอ้โฮพี่มันต้องใช้สมองคิดเยอะหรือเปล่านะครับไม่เลยนะทุกคนเกมเล่นชิลๆโอ้โฮเล่นเพลินมากนะครับพี่โต้เล่นทดลองเล่นมาตอนเนี้ยเล่นมาประมาณ2ชั่วโมงแล้วแบบโอ้โฮชิลจัดเลยเล่นเพลินมากนะครับตอนแรกกะว่าจะเล่นทดลองเล่นแค่แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ มารีวิวนะครับปรากฏว่าเล่นติดลมเลยตอนนี้นะครับ สนุกเวอร์นะครับ ทีเนี้ยครับก็เราก็สามารถเรียงแบบนี้ได้นะโอ้โฮนี่กล่องทอง โจมตีทั้งหมด 10% ไปเลยนะครับ ตอนนี้เหลือตรงไหนที่พอจะเรียงได้บ้างนะครับเนี่ย ตรงนี้ไหม นี่ ครับเอากอบบินแล้วกันนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวไหนดีนะครับนี่ตะบองเพชรเราใกล้จะได้แล้วทุกคน สวย โอ้ยเดี๋ยวตาหน้านะครับตะบองเพชรพี่ต้นเลเวล3แน่เลยนะครับคือเลเวล2นะครับ นี่แหละครับว่าเรา เดินจนครบ9นะครับ ตัว monster เนี่ยมันก็จะออกมานะครับก็ตามที่พี่ต้นบอกเนาะก็คือ wave แรก wave มันก็จะมาทีละ wave เนาะ ในการที่เรา เดินนะครับพอเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ก้าวเดินมาเพิ่มนะครับก็รวม monster ใหม่ ชิวๆ นะครับนี่เดิน2รอบก็จะได้2ตัว นะครับ เป็นไงเล่นง่ายปะ เล่นง่ายเลยใช่ไหม เกมเล่นเพลินนะทุกคนจริงนะครับอันนี้ เดี๋ยวเมื่อกี้ไม่ทันดูว่ะเลือกไข่แล้วกันโอ้โหไข่เราเยอะซะด้วยนะครับ นี่แปลงร่างรัวๆครับเกมเล่นชิวๆ แล้วก็ ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะก็คือนอกจากเจ้าตัว monster นะครับที่ทุกคนเห็นนะครับ ที่ทุกคนเห็น monster ในกระดานนะครับ แล้วก็มันจะมีตัวละครหลักของเรานะเห็นป่ะพี่ต้นเล่นเป็น Archer นะครับใครที่เคยเล่นRagnarok จะรู้จักนะครับชื่ออาชีพว่า Archer นะก็คืออาชีพนักธนูนั่นเองนะทุกคนนะ ตอนแรกว่าจะเล่น mage นะครับแต่แบบเฮ้ยเห็นคนเล่นเยอะแล้วไงเราเลยแบบเล่น ตัว Archer บ้างดีกว่าอะไรอย่างนี้ชอบตัวตีไกลนะครับตัวหากินของพี่ต้นเลย นี่เรียบร้อย ตัวตะบองเพชรอีกทีนึง ปั๊บ อุ้ยตาเดินหมดก่อน อันนี้วันที่3แล้วนะครับ ในการฆ่า monster เราก็จะได้ตัว EXP นะทุกคนนะเห็นปะ เห็นหลอดด้านบนนะครับ EXP นี่อัพทีเราก็จะได้ buff เนาะกล่องมันก็จะเปิดแล้วเราก็จะได้ buff นะครับ ในการเลือก buff ก็ อ่านนิดนึงนะครับ ถ้าเราเลือก buff ที่มันดีนะครับมันก็จะทำให้เราผ่านได้ไวขึ้นนะทุกคนเกมมันก็ นิดนึงนะครับ ชิวๆ ตรงนี้ รวมตรงไหนดีอะ อยากจะแบบ รวมเยอะๆสักหน่อยอะโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเล่น gameplay แบบไวๆไปเลยนะ นี่เอาเพิ่มพลังโจมตีไปเลยนะครับแล้วก็รู้สึกว่า ตัวหางผึ้งของเรามันจะเยอะแล้วหรือเปล่านะครับเนี่ย จะแบบกระจัดกระจายมาก โอเคสวยครับแบบนี้ แล้วก็ ตัวนี้เอา ตรงนี้หน่อยเป็นไงเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ตัวไปตรงนี้นี่ได้กอบบินเพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง สวยเดี๋ยวตาหน้าเราจะได้ไข่5ใบด้วยทุกคนเห็นด้านล่างว่า นี่เจ้าบอสกระต่ายนะทุกคนนะใครจำชื่อได้บ้างนะครับก็ น้องเขาชื่อลูนาติกนะถ้าพี่ต้นจำไม่ผิดนะครับเอาเรื่องจัดนะครับ เรามี skill ให้กดใช้ด้วยนะทุกคนนะ skill ตัวหลักนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็น wave ที่5แล้วนะครับก็จะเป็นบอสนะครับบอสออกมานะครับซึ่ง บอสเวลาบอสมาเนี่ยเกมเขาก็จะบอกนะว่าแบบบอสมันจะเดินมาตรง ช่องไหนบ้างนะครับเพราะฉะนั้นในการเรียงไอ้เจ้าตัว ฮีโร่ของเรานะครับเราก็ต้องเลือก ช่องนะครับในการจัดวางให้ดีๆนะทุกคนนะ มันจะได้แบบ ช่วยกันโจมตี monster นะทุกคน ตัวนี้ได้อยู่โอเค นี่อีกตัวหนึ่ง แจ๋ว นะครับ แล้วก็ตัวนี้ เดี๋ยวพวกนี้เราขยับให้หมดเลย อุ๊ย เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ากดค้างแล้วเราอ่าน status มันได้ด้วยนะครับ นี่ โอเคครับได้ต้นตะบองเพชรล่างอันนี้พอดีแจ๋ว สวยครับแบบนี้สวยเลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เหลือเจ้ามังกรตัวนี้นะทุกคน เราเหลือก้าวเดินแค่1ก้าวเราขยับไปด้านนี้ก่อนนะครับ โอเคครับบอสตัวนี้นะครับเราสามารถกดใช้ skill ได้นะ นี่นะครับ โอ้โห นี่มันไม่ใช่ double staff แล้วนะครับ นี่มันปืนกล <laughs> เฮ้ย buff อะไรเนี่ยอุ้ยมี buff สีทองด้วย โคตรแจ๋ว เออ แน่ครับอันนี้ก็คือเราผ่านครึ่งแรกเนาะก็คือผ่าน wave ที่5ใช่ไหมครับแล้วก็พอเริ่ม wave ที่6เขาก็จะเอาตัวที่ดีที่สุดของเราเนี่ยไปเรียงไว้อยู่แนวหน้านะครับทีนี้ ตัวนี้เราก็ ยังไงดีครับเนี่ยจะเอาด้านบนหรือด้านล่างดีครับมันเว้นช่องไว้แบบนี้ก็โอ้โฮสวยเลยครับแบบนี้ ในช่วงแรกนะครับเราอาจจะเอา EXP แล้วกันนะ เน้นแบบอันนี้นิดหนึ่งนะครับเพิ่มพลัง นะครับพี่ต้นจะพยายามเกาะ ตรงกลางไว้นะครับเพราะเวลาบอสมามันจะได้เล่นง่ายไม่ต้องเขยิบเยอะนะทุกคนนะ เออ นี่ครับโอ้โฮ ใครบอกเล่นยากนะครับชิลๆนี่เอาของรางวัลมาปึ๊บๆทีนี้เมื่อกี้เราเห็นแล้วว่า หางผึ้งเรามันมีน้อยเปล่า เฮ้ยเอาหางผึ้งดีกว่า เออ นะครับ เสร็จแล้วก็แอบตรงนี้ก่อนแล้วกัน เป็นผู้นำเพิ่มความเสียหายเราอันนี้ก่อนอันนั้นมันบัฟแบบบัฟอีกอกเพิ่มก้าวเดินไป3 ก้าว ขอปั๊มต่ออีกนิดนึงนะครับ นี่ ไม่เห็นเลยว่าน้องต้นตะบองเพชรอยู่ตรงนี้ แล้วก็ นี่เรียบร้อยครับ รวมไป รวมอีก ได้กล่อง เพิ่มพลังโจมตีไป แล้วก็อันนี้ก็ได้ ตัวกอบบินอุ้ยกอบบินเราอันนี้ว่ะ นี่ เอาอันนี้ก่อน เฮ้ยตอนนี้ตาเดินเราเหลือ4 ก้าวแล้วทุกคน ถ้าเราขยับไปตรงนี้ใช่ไหม ไข่เรามันจะเป็นเฮ้ยพี่เอาไข่ตรงนี้ก่อนแล้วกัน โอเค แล้วก็เจ้าผึ้งนะครับ หนักใจเลยนะเนี่ยเราอาจจะเอาน้องผึ้งขยับมาตรงนี้ไหมทุกคน เอาอันนี้ เอานี้แล้วกัน นี่ ผึ้งขยับไปก่อน นะครับแล้วก็ นี่มังกรไปนะครับเพราะว่าตัวมังกรมันจะโจมตีระยะไกลนะครับพี่ต้นชอบมากเลยนะ ตัวมังกรกับตัวกอบบินอ่ะมันโจมตีระยะไกลนะครับ นี่ ครับ เลือกไปเลยครับเลือกบัฟสีเขียวมันไม่ค่อย จะซับซ้อนเท่าไหร่นะทุกคนนะส่วนใหญ่ก็เป็นพื้นฐานง่ายๆนะครับ นี่เพิ่งเวฟที่6นะครับใจเย็นนะเรายังแบบ มีเวลาอีกหลายเวฟอยู่นะครับ ก็ตอนนี้ เสียอะไรบ้างนะครับเราเรียงไปเลยนะครับไม่ต้องคิดเยอะนะครับ พี่ต้นพยายามจะไม่คิดเยอะนะแต่แบบติดเป็นคนคิดเยอะไง ใช่ไหม เรียบร้อยนะครับ เดาว่าบอสนะครับมันจะออกอยู่ประมาณสัก4ช่องตรงกลางนั่นแหละทุกคนเพราะฉะนั้นเวลาเราเรียง เจ้าตัว ฮีโร่ของเราเนี่ยพยายามจับคู่ให้มันได้แบบ อยู่โซนตรงกลางไว้ทุกคนมันจะง่ายนะครับเวลาบอสมาขยับง่ายอุ๊ยกระต่ายเกือบหลุดนะครับโอ้โหฝั่งขวาเราอ่อนมาก การป้องกันฝั่งขวาของเรานั้นถือว่ายังอ่อนนะครับ โอเค ก็ ขยับไป ปึ๊บปึ๊บ ฝั่งขวา เดี๋ยวเราต้องอัพต้นตะบองเพชรนะเนี่ย มีบอสมาบอสมามันไม่ใช่บอสทุกคนมันเป็นแค่ mini boss ครับก็ชิวๆนะ ไม่ได้ยากอะไรมากได้กล่อง ก็บินไป Arrow Shower แล้วหน่อย ปึ๊บ นี่มันติด cooldown มันยังไม่ได้ใช้นะครับเราสามารถกดตั้ง auto ได้นะทุกคนนะ เรียบร้อยเพิ่มพลังโจมตีไป นี่ ผ่านชิวๆครับยังไม่ต้องใช้ skill นะครับจังหวะนี้ นี่ แล้วก็เอาตะบองเพชรมาไว้ตรงนี้สักหน่อยหนึ่งนะครับ สวย เรียบร้อย เป็นไงเล่นเพลินบ้างทุกคนเผลอแป๊บเดียว wave 9แล้วเนี่ย ชิวๆนะเราก็เรียงไปเรื่อยๆครับแบบสนุกดีนะครับต้นเห็นแล้วมันหนุกดีอะ ผู้นำความสวยโอ้ 5% ไปเลยนะครับ ไข่กับผึ้งเราเยอะกว่าปะผึ้งนี่หว่า นี่ช่วยกันตีช่วยกันตีอุ้ยหมูเกือบหลุดโอ้ยเกือบไป ถือว่ายากนะเนี่ยเพราะว่าพี่ต้นเล่นมาแบบเริ่มด่านหลังๆแล้วไงว่ามันเริ่มยากแล้วนะครับ เรารู้แล้วนะครับว่าตอนนี้ บอสมันมาทางไหน ปึ๊บ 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 เพิ่มก้าวเดินก่อนแล้วกันเพราะว่า เราจะได้ใช้เยอะมากนะครับ นี่เราได้ใช้เยอะมาก ตัวนี้ ที่ว่าเดินแบบนี้คุ้มกว่าเรียบร้อย เราเหลืออีก6 ก้าวเดินนะครับแสดงว่าผึ้งเราเนี่ยน่าจะได้อีกร่างหนึ่งเรียบร้อยนะครับสวยมาก ตรงนี้นะครับยังพอมีตรงไหนที่ดันได้บ้างนี่เราเอาตัวใหญ่เข้ามานะครับ นี่เรียบร้อยนะครับ พร้อมลุยบอสนะครับเวฟที่10โอ้โห เจอแองเจลิงนะครับโฮลิงติดปีกนะครับ ถ้าเป็นเกมเวอร์ชัน PC นี่ก็คือโดนล่านะครับโอ้ใช้อติช่วยไปเลยนะครับ โอ้มีเกาะด้วยเรียบร้อยแตก เรียบร้อยครับนี่ก็คือผ่านเรียบร้อยนะเราผ่านเกมเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้ของรางวัลมานะครับ เพียบเลยนะครับ ได้ง่ายไหมทุกคน ชิวๆสนุกนะครับ นี่ก็ retain skill จัดไปดิ ได้อะไรอุ๊ยได้ของดีว่ะ แจ๋ว level up ด้วยนะครับแล้วก็ได้เพชรได้พลังงานนะครับที่ลืมบอกไปนะครับพี่โต้ลืมบอกไปในการที่เราเล่นตะลุยด่านนะครับมันจะใช้พลังงานในการเล่นด้วยนะทุกคนนะไอตัว รูปสายฟ้านะครับพลังงานสีเขียวๆเนี่ยแล้วก็กดรับ quest ไปรับของนะครับ เฮ้ยยังไม่ได้นี่หว่าโอเคครับทีนี้เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับตัว ฮีโร่นะครับที่พี่ต้นบอกว่าในการที่เราผสมเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะทุกคนนะเห็นไหม นี่นะครับตอนนี้พี่ต้นมี ตัวฮีโร่นะครับเป็นต้นตะบองเพชรนะครับแล้วก็น้องมังกรน้องผึ้งนะครับแล้วก็กอบบินนะครับมี4ตัวหลักๆเลยนะครับเป็น monster 4ดาวกับ3ดาวนะครับแต่ว่าเมื่อกี้มีตั๋วกาชาได้มานะเดี๋ยวพี่ต้นจะลองพาไปสุ่มให้ดูนะ โอเค ไอ้ quest อะไรเนี่ยไม่เห็นเด้งมาเลยกดรับก็ไม่ได้ โอเคนะครับเดี๋ยวพาไปสุ่มกาชากันดีกว่านะครับแน่นอนว่า ถ้ามันมีระบบฮีโร่อย่างนี้มันต้องมีระบบกาชานะครับ ของถนัดเราเลยอะครับทุกคนแล้วดูนะครับพี่ต้นเกลือไม่เกลือนะครับโอเคครับตอนนี้ เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะว่าแบบ รายการสิ่งที่อยากได้เอ้ยมันมีการการันตีนะทุกคน ลืมบอกไปว่ามันมีการันตีด้วยนะไอ้ตัวที่พี่ต้นอยากได้น่าจะเป็นน้องหมาตัวนี้นะครับ เป็นน้องหมาตัวนี้นะครับ เพราะว่า มันจะเป็นสัตว์เลี้ยง เป็นฮีโร่สัตว์เลี้ยงนะครับคู่หูเขาเรียกคู่หูนะครับเกมมันเรียกคู่หูนะเป็นคู่หูที่เหมาะสำหรับอาชีพของนักธนูนั่นเองนะครับ ว่าแล้วก็อัญเชิญไปเลย10 ครั้งนะครับโอ้ยกราฟิกสวยเวอร์นะครับธรรมดานะ นี่ก็ทำดีนะทุกคนไม่ใช่เกมมือถือกิ๊กก๊อกนะบอกก่อน นี่ แตกเปล่า ออกเปล่าคลิกไปเลยดิ เฮ้ย โอ้โห ได้4 ดาวอ่ะทุกคน เฮ้ย โอ้4 ดาวนึกว่า5 ดาวออกนะครับเฮ้ยเราได้ตัวมังกรซ้ำนะทุกคนนะไอ้เจ้าตัวมังกรนี่ถ้าได้ตัวไหนที่ได้ซ้ำเราสามารถอัพดาวได้นะครับเดี๋ยวพี่ต้นจะพาไปดูระบบอัปเกรดของตัวเกมแล้วกันนะ อธิษฐานศักดิ์สิทธิ์ อันนี้น่าจะเกี่ยวกับอาวุธเนาะ เราก็ต้องแบบ ธนูไหม แล้วก็เขามีสุ่มฟรี1 ครั้งนะทุกคนนะ นี่แต่เรามีตั๋วสุ่มแล้วนี่หว่า มันยังไม่ครบ10อะลองสุ่มดูสักทีไป เผื่อได้ <chuckles> คืออะไรไม่รู้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวพาไปดูระบบคู่หูกัน เมื่อกี้เราได้คู่หูมาใหม่เพียบเลยทุกคนนะครับ มี ตัวมังกรได้ซ้ำใช่ไหมเดี๋ยวพี่ต้นจะพาไปดูแล้วกันนะนี่นะครับนี่คือหน้าตาของคู่หูของเรานะครับเรากดเข้ามาดูเนาะแล้วก็ สามารถนะครับที่จะ อัพเลเวลของมันนะครับเดี๋ยวพี่หาตัวที่มันต้องอัพเลเวลนะนี่ นะครับตัวนี้เนาะเราเพิ่งได้มานะครับก็คือการอัปเกรดเนี่ยเป็นการเพิ่มเลเวลของเจ้าตัว คู่หูของเรานั่นเองนะครับเห็นไหมนี่คือการเพิ่มเลเวลนะครับเมื่อเราเพิ่มเลเวลไปถึงระดับหนึ่งนะครับมันก็จะมีการทะลวงเนาะเห็นไหมมันต้องทะลวงก่อนนะครับ เสร็จแล้วครับ อีกอันหนึ่งนะครับเราสามารถเพิ่มเลเวลของคู่หูของเราได้นะเขาเรียกเพิ่มขั้นเนาะเห็นไหมครับตัวนี้นะครับเรียกว่าหน้าต่างของการเพิ่มดาวนะทุกคน เวลาที่เราเริ่มต้นเนี่ยมันจะเริ่มจากขั้นที่1ที่เป็นไข่ตรงนี้ป่ะทุกคนเห็นป่ะเห็นเป็นไข่เล็กๆตรงนี้ป่ะ เราต้องผสมมันแล้วมันก็จะค่อยๆ เขาเรียกว่าอะไรรวมร่างไปเรื่อยๆใช่ไหมพัฒนาร่างไปเรื่อยๆใช่ไหมแต่ถ้าเราเพิ่มดาวให้มันนะครับมันจะสามารถเริ่มเกมเนี่ย เป็นตัวขั้นที่2ขั้นที่3ได้เลยนะครับโดยที่เราไม่ต้องผสมนะทุกคนเล่นไปก็ โกงใช้เล่นอยู่นะเออทำเป็นเล่นไปนะครับที่เดี๋ยวพี่ต้นลองทะลวงให้ดูแล้วกันนะครับก็จริงมันก็ไม่มีอะไรมากครับระบบทะลวงมันก็แค่เป็นการปลดล็อก level แล้วก็ปลดล็อก skill เพิ่มเติมนะครับอันนี้เกมมือถือทั่วไปก็น่าจะคล้ายๆกันนะทุกคนน่าจะเข้าใจดีนะครับอา พูดเร็วไปเปล่า ครับนี่เป็นระบบตัวละครหลักของเรานะครับก็อย่างที่พี่ต้นบอกที่เล่นเจ้า นักธนูนะครับ Archer นะครับอันนี้ยังไม่มีของใส่เลยนะเนี่ยเออ ต้องไปสุ่มของหรือเปล่านะครับแต่ตัวละครหลักมันต้องมี status ด้วยนะทุกคนนะเราก็สามารถ กดตามคำแนะนำของตัวเกมได้เลยนะครับเนี่ยแนะนำแต้มเพิ่มนะครับเนี่ย Archer เนี่ยมันก็จะต้อง Dex กับ AGI เนาะเราก็ บันทึกไปเลยครับง่ายๆนะไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับระบบการ์ดมีการ์ดนะครับสุ่มการ์ดสักใบดิ เฮ้ยโอ้โฮได้สีม่วงด้วยโอ้โฮ King Poling ตามหลอกหลอนทุกเกมเลยนะครับ <chuckles> ทุกเวอร์ชันของเกม Ragnarok นี่ King Poling นี่มันตามหลอกหลอนเราจัดเลยนะทุกคนเออ โอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเกม Ragnarok Crush นะครับโอ้โฮ น่าเล่นเปล่า ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับอยากให้พี่ต้นเล่นต่อนะครับก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์นะครับให้พี่ต้นหน่อยนะครับสำหรับเกม Ragnarok Crush นะครับวันนี้พี่ต้นก็รีวิวแค่เพียงเท่านี้นะครับไปก่อนนะครับทุกคนไปแล้วครับบ๊ายบาย